วันนี้จะเป็นช่วงตอบคำถามนะครับ หรือว่า Q and A นะครับที่ผมจะหยิบคำถามของเพื่อนๆ หรือว่าปัญหาต่างๆ ที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับ แล้วก็มาตอบ เพราะว่าคิดว่าคำถามเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะครับ มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังคำถามและคำตอบจากผมนะครับ ฝากเพื่อนๆที่คิดว่าช่องเราเป็นประโยชน์สำหรับชาวแบดมินตันนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กลับมาพบกับ Coach Me If You Can รายการที่นำเสนอสาระความรู้ในทุกๆด้านของแบดมินตันนะครับ พบกับคำถามข้อแรกกันเลยนะครับ คุณแอนติจูดบูหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ถ้าพุ่งรับเขาฝึกกันยังไงเหรอครับ โอ้ถ้าพุ่งรับเนี่ยถามว่ามีเขาฝึกกันไหม เขาก็ฝึกกันนะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมก็ไม่ไม่มีโค้ชสอนให้ฝึกท่าพุ่งรับนะครับ ที่ฝึกก็คือฝึกกันเองกับนักกีฬาแบบ มันก็เป็นการแบบเหมือน เหมือนฝึกท่าให้มันพุ่งสวยๆจังหวะลงแล้วไม่เจ็บเฉยๆนะครับ ผมเอาว่าหลักการละกัน หลักการพุ่งเนี่ย เวลาพุ่งจะรับลูกนะครับ ประโยชน์ก็คือมันเป็นลูกที่เราไม่ทันจริงๆ คือถ้าวิ่งปกติไม่ทันจริงๆ นะครับ เราต้องใช้การพุ่งไปรับ นะครับ เพราะฉะนั้นการพุ่งเนี่ยมันจะต้องค่อนข้างพุ่งไกล แล้วก็เป็นจังหวะที่แบบมันสุดเหยียดจริงๆเราถึงจะพุ่ง ไม่ใช่ลูกวิ่งง่ายๆเนี่ยเราไปพุ่งมันไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าการพุ่งมันเสียแรงกว่าการก้าวขาธรรมดาอยู่แล้ว นะครับ ให้ใช้การพุ่งในจังหวะที่มันสุดเอื้อมเราคิดว่าโอ้โหเขาตัดมาเนี่ยเราหลงจังหวะเราไม่ทันแล้วเราพุ่งรับ หรือเขาตบมาเราไม่ทันเราก็พุ่งรับลูกตบ นะครับ แต่หลักการมันคือ ให้พุ่งแล้วมันออกไปทางลูก หมายถึงตัวพุ่งไปออกไปทางลูก ไม่ใช่พุ่งขึ้นแล้วลงพื้นนางแอกนี้นะครับพุ่งแล้วมันจะถลายไปข้างหน้า แล้วเบรกแล้วก็ดึงตัวกลับให้ทัน นะครับ อันนี้คือหลักการ นะครับ พอถ้าพุ่งแบบลอยสูงๆแล้วแอกลงกับพื้นมันจะจุกนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนนักบอลเวลาดีใจนะเขาจะถลายตัวมันคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็พุ่งไปแล้วก็พยายามลุกกลับมาให้เร็วและกลับ center ให้ทัน นะครับ ส่วนวิธีฝึกอันนี้ ที่เคยเห็นก็มีลีชองเว่ยนะครับ ที่ฝึกเขาฝึกพุ่งโชว์ แต่มันก็เป็นการฝึกพุ่งแบบโชว์อ่ะ ฝึกว่าแบบพุ่งรับลูกตบอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เอาแค่ว่า ให้รู้หลักของการพุ่งก่อนว่าเราใช้ในจังหวะที่สุดเหยียดแล้วมันวิ่งไม่ทัน นะครับ วิ่งแบบปกติไม่ทัน สองคือวิธี พุ่งไปอย่าให้มันจุก อย่าให้มันเจ็บ เพราะมันจะตีต่อไม่ไหวนะครับ แล้วก็คืนเข้า center ให้เร็ว นะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ คุณแอนติจูดบูคุณธีรพัฒน์คงช่วย โค้ชครับกล้ามหน้าอกต้องเล่นไหมครับ จำเป็นต่อการเล่นแบดมินตันไหม อันนี้จำเป็นไหมจำเป็นนะครับ สมัยเป็นนักกีฬาผมก็เล่นก็คือเล่นเพื่อให้เราแบบมันมีแรงปะทะมากขึ้นนะครับ ในการสวนลูกในการเล่นลูกจังหวะเนี่ย มันก็จะตีได้แน่นขึ้นหนักขึ้น นะครับ อันนี้ก็ แนะนำให้เล่นแต่ว่าไม่ได้เล่นแบบนักกล้ามที่เล่นแบบโหต้องนมเบลอเลยนะครับ ไม่ใช่ก็คือเล่นแบบให้มันมีกล้ามเนื้อมีแรงในการส่งลูกแบบคือลูกเธอลูกแรงๆตบได้หนักขึ้นนั่นเองนะครับ ขอบคุณคุณธีรพัฒน์คงช่วยสำหรับคำถามด้วยนะครับ คุณ I love playing badminton โอ้โห ชื่อชัดเจนมากว่า รักการเล่นแบดนะครับ เวลาลงสนามแล้วไม่ค่อยมีแรงขาตายทำยังไงดีครับโค้ช อันนี้ต้องฝึกเลยครับ เรื่องขาตายเนี่ยเป็นเรื่องของหนึ่งปฏิกิริยาสองคือเรื่องของความความเร็วความคล่องตัว นะครับ ก็ต้องฝึกควบคู่กันปฏิกิริยานะครับ ฝึกได้โดยการที่ เรา footwork อยู่กับที่ แล้วอาจจะให้เพื่อน นะครับมาชี้จุด แล้วเรากระโจนตามที่เพื่อนชี้ อันนี้เป็นการฝึกปฏิกิริยา คือเราไม่รู้เพื่อนจะชี้ตรงไหน footwork รอ แล้วก็กระโจนไปรับ footwork รอกระโจนไปรับตามมุมต่างๆนะครับ สัก สิบถึงยี่สิบ ครั้งแล้วแต่แต่ละคนนะครับว่าแบบถ้าอึดหน่อยก็ ยี่สิบ ครั้งนะครับ สักวันหนึ่ง เจ็ดแปด ชุดก็ได้นะครับ มันก็จะช่วยได้มากๆเลย ส่วนเรื่องความคล่องตัวเนี่ยอาจจะไม่ต้องมีคนชี้เราอยู่บ้านนะครับ เราเล่นเรื่องของ step ขา physical แล้วออกตัวเอง โดยไม่ต้องมีเพื่อนชี้ให้แล้วนะครับ ก็คือซอยขากระโจน ซอยขากระโจนนะครับ รับตบรับตัดถอยหลังลูกเซฟหลัง นะครับ วิ่งทั้งหกมุมเลยทำไปบ่อยๆเดี๋ยวขาเราก็จะดีขึ้น ส่วนตอนนี้มันก็จะมีแอปพลิเคชันเนาะที่ที่ช่วยในเรื่องนี้ได้ เพื่อนๆที่ใช้ อ่า iOS นะครับ ก็ลองโหลดมาใช้ดูได้นะครับ ชื่อ Home Court หลายๆคนก็ใช้นะครับ อันนี้แบบเหนื่อยด้วยนะครับ เคยเคยเห็นนักกีฬาเล่นแล้ว ค่อนข้างเหนื่อยเลยนะครับ ส่วนมันแอปมันเป็นลักษณะไหนแล้วมันช่วยในการฝึก ยังไงเดี๋ยวไว้จะเอามาลงคลิปให้อีกทีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมี iOS นะครับ iPhone เนี่ยลองโหลดมาเล่นดูก่อนได้ นะครับ อันนี้ก็ผมก็ว่า work เหมือนกันช่วยได้เยอะเลย ขอบคุณนะครับคุณ I love playing badminton มาถึง ข้อสุดท้ายนะครับ จากคุณไลฟ์สตาร์ พี่ครับเห็นบางช่องที่มาทำคลิปสอนแบดแต่เหมือนเขายังตีไม่ถูก basic เลยอะครับ ทำไมเขามาสอนได้อะพี่งงมากเลย เอ่อ <laughs> คุณไลฟ์สตาร์ครับ อันนี้ช่องไหน เอ่อ ตอบไงดีล่ะก็คือจริงๆอ่ะการสอนลง YouTube อ่ะเขา YouTube เขาไม่ได้กำหนดคุณสมบัติ มันไม่เหมือนการมาเป็นโค้ชของของทีมมาเป็นโค้ชของสนามมาเป็นโค้ชของโรงเรียนที่เขาก็จะต้องกำหนดคุณสมบัติเขาจะต้องดู คุณสมบัติเราว่าเราโค้ชเป็นไหมตีเก่งระดับไหน basic ถูกไหมเขาถึงจะรับเข้ามาสอนนึกออกไหมครับ แต่ YouTube อ่ะมันใครจะทำลงก็ได้นะครับใครตีพอได้ก็ก็มาสอนลง YouTube ได้นะครับอันนี้ผมไม่วิจารณ์ไม่บอกว่าใครผิดใครถูกใครดีไม่ดียังไงนะครับเพราะแต่ละคนก็มีสไตล์ของตัวเองแต่ละคนนะก็ต้องบอกว่าเขามีจุดประสงค์ที่ดีในการทำช่องนะครับก็คือจะต้องการส่งเสริมในเรื่องของแบดมินตันให้เพื่อนๆรู้ข้อมูลต่างๆนะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็อยู่ที่เราแล้วว่าเราเลือกเสพอะไร ถ้าบางช่องเราดูแล้ว basic การสอนเขาดี basic การสอนเขาถูกต้องอันนี้ก็เราก็อาจจะดูในเรื่องของการสอนเขาเยอะหน่อยมีประโยชน์ในเรื่องการสอนส่วนบางช่องอาจจะเน้นในเรื่องของการบันเทิง เฮฮาสนุกสนานอย่างเงี้ย ผมว่าเขาก็ก็มีประโยชน์ในเรื่องของการกระตุ้นวงการแบดนะครับ แต่ก็ที่คุณไลฟ์สตาร์ถามเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนดูเขาสอนคือเขามาทำสอน ในช่องแต่ว่าแบบ ดูแล้ว basic อาจจะไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คุณไลฟ์สตาร์น่าจะเป็นนักกีฬาเนาะถึงรู้ว่าแบบดู basic การสอนแล้วไม่ถูก ก็เอาอย่างนี้แล้วกันก็คือแล้วแต่ เพื่อนๆเลือกเสพเลยนะครับว่าแบบ ชอบแบบไหนแต่อย่างหนึ่งผมเข้าใจเพื่อนๆนะว่าบางทีอ่ะ เราเพิ่งหัดตีใหม่ๆอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าโค้ชคนนี้เขาตีเป็นจริงหรือเปล่า basic ถูกหรือเปล่าเขาใช้ชื่อคำว่าสอนแบด นะครับบางคนก็เข้าไป ไปหาความรู้ไปเรียนอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้คือถูกหรือมันไม่ถูกเพราะว่าคุณยังไม่มีความรู้ในเรื่องของแบดเลยนึกออกไหมครับพอคุณไปดูเอ้ยโค้ชสอนแบดเขามาทำสอนแบดทำคลิปก็คิดว่าเขาเป็นนักกีฬาคิดว่าเขาแบบรู้ basic จริงๆนะครับอันนี้ก็ก็อาจจะต้องระวังนิดนึง นะครับไม่บอกว่าใครผิดใครถูกแล้วกันผมกลัวในเรื่องของหนึ่งเลยเราจำ basic ที่ผิดๆมานะครับคือบางทีเขาบอกมาแล้วเราคิดว่าเขาเป็นโค้ชแล้วแล้วเราไปทำตาม basic เขาอาจจะไม่ถูกต้องเราจำท่าผิดๆมาฝึกมันก็จะติดตัวเราไปแบบนั้น นะครับส่วนข้อสองอันนี้ก็สำคัญมากๆเลยคือเรื่องของการบาดเจ็บนะครับบางทีเขามาสอนเนี่ย นอกจาก basic ไม่ถูกแล้วท่าที่สอนเนี่ยมันเสี่ยงกับอาการบาดเจ็บนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ต้องพิจารณาดูดีๆเนาะขอบคุณคำถามสำหรับ คุณไลฟ์สตาร์ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีข้อสงสัยในทุกๆเรื่องเลยนะครับของแบดมินตันคือต้องบอกก่อนเลยว่า ผมเป็นคนตอบเองทุกคอมเมนต์นะครับเพราะฉะนั้นคอมเมนต์ไหนที่มันหลุดรอดผมไม่ได้ตอบไปเนี่ยมันมีอยู่สองอย่าง นะครับหนึ่งก็คือมันหลุดลอดสายตาไปจริงๆ คือบางทีอ่ะ YouTube มันแจ้งเตือนมา ผมเข้าไปดูทุกอันนะครับ อันนี้ยืนยันเลยผมเข้าไปดูทุกคอมเมนต์ทุกคำถาม และตอบทุกคำถามนะครับ แต่มันมีบางอันน่ะมันอยู่ๆผมมาไล่ดูในคลิปผมเองแล้วถึงมาเห็นว่ามีเพื่อนถามเข้ามา อันนี้ต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่านะครับบางอันมันมันไม่ได้แจ้งเตือนมาทุกครั้งนะครับ อันนี้พูดจากใจจริงนะ เพราะฉะนั้นเวลาผมบางทีแบบผ่านมาเป็นเดือนแล้วผมเพิ่งมาตอบผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ มันเพิ่งเห็นจริงๆนะครับ จากการไล่ดูช่องนะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งที่ผมไม่ได้ตอบนะครับ ก็พวก junk comment นะครับ ที่รู้สึกว่าก็ <laughs> ค่อนข้างไร้สาระเนาะจะแบบ โอเค ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆคำถามของเพื่อนๆที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีครั้งหน้านะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ แล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับกับ Coach Me If You Can